เพราะว่ามวยไทยนะครับเป็นของคนไทย
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ คุณจะเอา คุณจะเอาไปตามต่างชาติอย่างเดียว
อืม
ไปตาม ถามว่าช่างก่อนชกก็มาจากประเทศอื่น
ครับ อืม
ให้คะแนนเป็นยกก็มาจากประเทศอื่น
ครับ
ผมถามว่าไอ้คนคิดมึงคนไทยหรือเปล่า เราอยู่กันมาแบบเนี้ยกี่ปีแล้ว
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องค่าตัวเด็กมึงทำไมไม่พูดไอ้สนามแพงมึงทำไมไม่พูด
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจำเป็น
อืม
เพราะนักมวยอ่ะ ทุกวันนี้มวยไทยอ่ะแพ้ฝรั่งเพราะอะไร
ครับ อืม
มวยดีๆมันเลิกหมด ใช่ไหมมวยดีๆมันเลิกหมด
ครับ ครับ
เมื่อก่อนต่อยได้แปดหมื่นแสนหนึ่งเดี๋ยวนี้เหลือสี่หมื่นพอสนามขาดทุนโกงเขาบ่อยขาดทุนก็เหลือสามหมื่น
อืม
ใช่ป่ะแล้วมวยมันก็ต้องเลิกหมด
อืม
เพราะสามหมื่นแบ่งเลยเท่าไหร่ คนละหมื่นห้าอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วสามเดือนได้ต่อยสองครั้ง
ครับ อืม
สามเดือนต่อยสองครั้งหมื่นห้าถ้าก็สามเดือนต่อยสองครั้งได้สามหมื่นถ้าก็ได้เดือนละหมื่นนักมวยมันจะต่อยเหรอ
ครับ
มวยดีๆมันเลิกหมด
อืม ครับผม
ใช่ไหมแล้วถามว่าวันเนี้ยที่มากันเพราะอะไร
ครับ ครับ
ถามว่า มวยไทยอ่ะ นะ ถ้ากรรมการได้เบี้ย สองพันกว่าบาทเทคนิคได้ห้าพัน
อืม
ผมถามคนจะเป็นกรรมการก็เยอะแล้วถ้ากรรมการเทคนิคดี
อืม
ถามว่าลูกน้องโกงก็ต้องเอาออกสิ
อ๋อ
คนไหนโกงแล้วก็ออกคนไหนโกงก็ออกคนดีๆมาทำงานเยอะแยะถ้าเบี้ยเลี้ยงมันดีทุกวันนี้เบี้ยเลี้ยงสี่ร้อยเป็นกรรมการได้เบี้ยเลี้ยงสี่ร้อยแล้วมันจะไม่โกงได้ไงล่ะ
ครับผม อืม อ๋อคือจุดนี้ที่เฮียตีไม่
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ก็กรรมการได้เบี้ยเลี้ยงวันละสี่ร้อยแล้วเขาจะไม่โกงได้ไงล่ะ แล้วคนใหม่ๆจะมาทำเหรอ
ครับผม
ทำแล้วก็ต้องโกงแล้วกูจะทำทำไม เพราะคนที่อยู่เพราะอะไรเพราะมันโกงไง
อืม ครับ
มันถึงยอมรับค่าตัวแค่สี่ร้อย
ครับ
ถ้าค่าตัวมันสองพันกว่า ต่อวันห้าพันต่อวันผมถามมันจะโกงเหรอ
อืม
มันโกงเทคนิคเขาออกสิ
ครับผม
ถ้าเทคนิคดีเขาออกแค่นั้นเอง
ครับ
ไม่ได้เรื่องอะไรใหญ่โตเลย
ก็คือก็คือต้องแก้ปัญหาจุดนั้น
คือใครเหี้ยเขาออกใครโกงเขาออกก็เหมือนค่ายผมอ่ะ
อืม ครับ
มึงล้ม
อ่า
กรรมการไม่ได้แต่ผมไล่เลิกทุกคน ค่ายผมถึงว่า คนไม่ดีถึงไม่กล้ามาอยู่ค่ายผม
ครับผม
แค่นั้นเอง
เอ่อในส่วนของโชว์คะแนนเฮียตีไม่เห็นด้วยแล้วก็ในส่วนของการชั่งน้ำหนักก่อนชกวันหนึ่งนี่เป็นยังไงครับ
คือไอ้ตัวนั้นนะมันมันมันพอได้แต่ถามว่าค่าตัวนักมวยแค่เนี้ยคุณจะชั่งน้ำหนักก่อนวันหนึ่ง
อ๋อ ครับผม อืมอืม
ค่าใช้จ่ายล่ะ
อืม
ใครจะมาออกกับอีกวันหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ค่าที่พักค่ากินอีกพันกว่าบาทอ่ะ
ครับ
คุณต้องปรับเรื่องค่าตัวนักมวยได้ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณมาอีกท่านมาก่อนวันได้แต่นี่
อ๋อ
ค่าตัวก็ถูกคุณจะมาเพิ่มค่าใช้จ่ายเขาอีก
อืม อ๋อครับผม
ใช่ป่ะค่าใช้จ่ายเขานะ
ครับ ครับผม
อ่า
คือนอกจากว่าเพิ่มค่าตัวนักมวยไอไอในส่วนของการชั่งก่อนชกก็ยังพอกำกำได้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่ใช่ไหมแต่ว่าคุณต้องพัฒนาเรื่องทำไงให้คนมาทำงานกับเราแล้วเขาอยู่ได้
ครับผม อืมอืม
ใช่ไหมไม่ใช่คุณรวยอย่างเดียวนักมวยจะจนช่างมันหัวหน้าคณะจะขายที่ดินจะเลิกกับเมียก็เรื่องของมันไม่ใช่
อ่า
พอทุกวันนี้หัวหน้าคณะนะ
ครับ
คิดทำมวยปุ๊บอย่างแรกเลยต้องเลิกกับเมียแหละอย่างที่สองต้องขายที่ละ ใช่ป่ะเพราะมันจนกับเจ๊ง ครับ
ครับครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณตีครับ